สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต่างด้าวในต่างแดนวันนี้ได้เมนูแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ ก็เตรียมของไว้แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ตำพริกแกงก่อนเนาะค่ะ ตะไคร้ใส่ลงไป อันนี้หอมแดงเนาะค่ะ อันนี้ข่านะคะ อันนี้พริกนะคะ ก่อนอื่นก็ผัดเครื่องแกงก่อนเนาะค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็เครื่องแกงของเรานะคะ ค่ะ จากนั้นใส่ไก่นะคะ จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ จากนั้นจะใส่น้ำลงไปนะคะ ช้อนกรองออกก่อนนะคะ จากนั้นจะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ใส่สุกินีลงไปด้วยนะคะ บวบฝรั่ง แล้วก็ปรุงด้วยรสดีนะคะ ผงนัวค่ะ แล้วก็ปลาร้าค่ะ น้ำปลาค่ะ สุดแล้วก็จะใส่ต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักชี ผักชีใบเลื่อยนะคะ ใบมะกรูดเพิ่มเติมลูกโดดไปนำค่ะ
Oh, ข้าวเหนียว อืม
เอาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เอาชิมดูอร่อยไหม
Probieren.
อืมโอเค
Probieren.
ได้สตูเซ่เรานะ ก็มื้อนี้ได้แกงไก่ใส่วุ้นเส้นค่ะ แล้วก็มื้อนี้ตอบคำถามเนาะค่ะ ที่เพื่อนๆสงสัยว่าลูกติด ลูกติดพ่อหรือลูกติดแม่เนาะค่ะ อันน้องคิมเป็นลูกด้วยกันนะคะ น้องคิม ฝรั่งบ่มีลูกติดค่ะ ที่เห็นที่เห็นอ่าผมทองนั่นคือหมู่ลูกสาวค่ะ มีลูกสาวคนเดียวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวเป็นทางการก่อนเนาะ <laughs> เราชื่อไอเสือเนาะค่ะ ไอเสือชื่ออีหลีเราชื่อจริง ริกติกนามชื่อเดนนิสเราชื่อเดนนิส
อืมอร่อยมาก
อร่อยเนาะ
อร่อย
นัวดีค่ะแซ่บอร่อย ก็ส่วนแม่บ้านนะคะ แม่บ้านมาจากอุบลนะคะ ชื่อจริงก็ชื่อรุ่งรัตน์นะคะ ก็ชื่อชื่อสมัยก่อนกัน เขาก็เอิ่นแต่วึงวึงเนาะค่ะ <laughs> อ่า แต่ว่าบัดนี้หมู่มาอันอันย้ายมาเรียนในเมืองเนาะค่ะ เรียนอุบล ก็เรียกเอ่อก็เลยหมู่ก็เอิ้นลุงรัตลุงรัตเนาะค่ะ อยู่เยอรมันหมู่ก็เอิ้นอันฝรั่งก็เอิ้นลุงรัตลุงรัตเนาะค่ะ ก็จะเรียกรัตก็ได้นะคะ <laughs> ก็จะเอิ้นยายวึงก็ได้เด้อค่ะ <laughs> มาจากอุบลค่ะ มีลูกคนเดียวค่ะ อยู่เยอรมันแต่งงานตอนอายุสามสิบสองค่ะ อยู่เยอรมันก็ Elf Jahre oder zwölf Jahre ich bin in Deutschland.
Zwölf. Zwölf.
สิบสองปีแล้วค่ะ อยู่เยอรมัน แกงใส่ตับนำค่ะ เรากินทุกอย่างค่ะ แรกๆเราก็บ่กิน <laughs> อยู่ไปอยู่มากินเป็นหมดค่ะ <laughs> เพราะว่าพาเรากิน อาหารฝรั่งก็กินอยู่ค่ะ สิบสองปีแล้วค่ะ แต่งงาน มีลูกคนเดียวเนาะค่ะน้องคิมอืม ของแสบๆนัวๆต้องเฮ็ดกินเองค่ะ <laughs> มีเงินหาซื้อบ่ได้นะ <laughs> อยู่เมืองนอกมีเงินหาหาซื้อไม่ได้แล้วนัวๆ
Ist mit Leber und Glasnudeln.
อืม
Mmh, sehr billig.
น้องคิมเก้าขวบค่ะ
Oh, und nett. Oh.
สดอีกก่อน
Mm.
อืม
Lemongrass. Also Fleisch ist auch super.
อืม
Es ist Hühnchen und Leber, ne?
อืม
Oh, toll. Oh, jetzt habe ich falsch gemacht. Jetzt habe ich auf den Teller gelegt. Und nicht
ก็
in die Schüssel.
บางคลิปก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดคลิปกับขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าข้อยตัดคลิปให้มันสั้นลงก็เลยบ่ได้บ่ได้ปิดคลิปเนาะค่ะ ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ <laughs> อีกอย่างกับเพิ่งทำเพิ่งทำจริงจังได้ได้ได้สามเดือนเนาะค่ะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ช่วยนะคะ แต่เป็นนักแสดงนำเนาะ <laughs> ตัดคลิปทุกอย่างอะไรเลยคือคือรัดเทนเองเบิดเนาะค่ะ คือนางก็จะไม่ได้ยุ่งนะคะ ยูทูบแต่นางก็แบบนางให้ความร่วมมือแต่นางไม่ยุ่งก็คือปกติ แต่นางไม่ได้มาตัดคลิปไม่ได้อะไรด้วยเนาะทำคนเดียว <laughs> ถ่ายเองทำเองทำผิดทำถูกยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ อืม อร่อย ฝรั่งฝรั่งโสดค่ะ ว่ารัฐ รัฐเนาะค่ะเออรัฐเนาะ <laughs> ลุงรัฐชื่อจริงชื่อลุงรัฐ มีลูก สองคนค่ะ มีกับฝรั่งคนเดียวแล้วก็ กับคนไทยคนหนึ่งเป็นลูกชายนะคะ ไม่ได้มาอยู่ด้วย อยู่กับยายอยู่เมืองไทย โตแล้วนะคะ โตเป็นหนุ่มแล้วยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ น้องคิมเพิ่งเก้าขวบ
Der Ennis sucht seine Schwester.
ฝรั่งในโสดค่ะ
Der sucht seine Schwester.
อ่ะอ่านหนังสืออ่านอะไร
Mm. Lesen.
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
กี่โมงแล้ว Wie spät ist es?
Was?
กี่โมงแล้ว Wie viel Uhr?
Äh.
Guck doch Uhr. Schon spät. Schon neunzehn.
Ich sehe die Uhr nicht.
Zwanzig Uhr. Du musst ab in Bett. อ่ะอ่ะอ่านหนังสืออ่ะอ่ะ lesen. เล่า
Wieso haben die Samurai diesen Mann verehrt? Meister genannt, dachte Philipp verwundert. Als die Samurai nicht mehr zu sehen waren,
น้องคิมอ่านหนังสือ
sagte der Mann, ich glaube, es
จ๊ะเอ๋ ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมวิดีโอของเราจนจบนะคะ ก็วิดีโอนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะ วิดีโอนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ พบกันวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ